ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้จิมก็มีสูตรทำขายสร้างอาชีพมาฝากค่ะ เป็นหมูเสียบไม้ชุบแป้งทอดค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะทำคล้ายๆกับหมูปิ้ง แต่ว่าเราจะเอาหมูไปชุบแป้งแล้วก็ทอดค่ะ กินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็ได้ ขายเป็นไม้ไม้ละสิบบาทสิบห้าบาทแล้วแต่พื้นที่เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาหมักหมูกันก่อนค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีหมูค่ะใช้เป็นหมูสันนอกนะคะ แล้วก็มันหมูแข็ง หมูสันนอกก็คือจะไม่ค่อยมีมันนะคะ ส่วนมันหมูแข็งเนี่ยเราจะเอามาเสียบสลับกันนะคะ เวลาทอดเนี่ยหมูจะได้ไม่แข็งจนเกินไป แล้วก็เป็นการลดต้นทุนด้วยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ มีซอสปรุงรส ผงปรุงรสหมู มีเกลือ ไข่ไก่ช่วยให้หมูนุ่มขึ้นนะคะ น้ำมันงาจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ อันนี้ใส่เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ให้หมูนุ่มขึ้นด้วยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ให้มีความหวานนิดนึงเบกกิ้งโซดาค่ะ ช่วยให้หมูนุ่มเช่นกัน เวลาทอดก็จะสีสวยด้วยค่ะ แล้วก็มีสามเกลอนะคะ คือรากผักชีกระเทียมพริกไทย เดี๋ยวเราจะเอามาโขลกตำให้ละเอียด แล้วก็มาหมักหมูอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นหมูก่อนนะคะ หมูนี่เราซื้อมาจากตลาดหรือว่าซื้อมาในห้างแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ อันนี้คือหนึ่งกิโลนะคะ ก้อนนี้ เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นเส้นนะคะ ให้เสียบไม้ได้ค่ะ จะหั่นอันนี้เป็นขนาดความยาวก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยหั่นขวางอีกทีนึงค่ะ หั่นเป็นเส้นก่อนประมาณนี้เนาะ อันนี้เราก็กะความหนาเอานะคะ คือไม่ให้บางหรือว่าหนาจนเกินไปนะคะ ต้องหั่นพอดีๆ ต้องเหลือพื้นที่ไว้ให้เสียบเลยเนาะ อันนี้เราจะเสียบเหมือนการเย็บผ้าค่ะ ใช้ไม้กัดๆแบบนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้คือจะหั่นประมาณนี้เนี่ย ความยาวค่ะประมาณสักสองนิ้ว ความหนาก็ประมาณสักสองมิลนะคะ เสร็จแล้วก็จะหั่นมันหมูนะคะ ขนาดชิ้นพอๆกันกับเนื้อหมูได้เลยค่ะ ทีนี้เราจะมาตำสามเกลอกันนะคะ ก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยเนาะ รากผักชีล้างให้สะอาดแล้วก็ขูดส่วนดำๆออกนะคะ เสร็จแล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ มันจะได้ตำง่ายๆนะคะ ใส่พริกไทยกับกระเทียมลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตำให้ละเอียดเลย ต่อมาก็เตรียมชามผสมนะคะ ตักรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกเมื่อกี้ใส่ชามผสมเลย จากนั้นก็จะใส่เครื่องหมักลงไปนะคะ ก็จะมีเกลือ ผงปรุงรสหมูนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำตาลมะพร้าว น้ำมันงา แล้วก็บี้น้ำตาลให้ละลายก่อน ถ้าไม่ใส่น้ำตาลมะพร้าวใส่เป็นน้ำตาลทรายแทนก็ได้นะ แต่ว่าความหวานหอมมันก็จะต่างกันออกไปนิดนึงค่ะ น้ำตาลมะพร้าวจะไม่หวานแหลม ส่วนน้ำตาลทรายเนี่ยมันจะออกหวานแหลมนิดนึงค่ะ ดูให้น้ำตาลมะพร้าวละลายดีนะคะ ก็จะตอกไข่ใส่ลงไป เป็นไข่ไก่ฟองเล็กก็พอค่ะ คนให้ไข่พอแตกค่ะ จากนั้นจะใส่หมูที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ก็มีทั้งมันหมูแล้วก็ตัวเนื้อหมูนะคะ ใส่ลงไปหมดเลย คนส่วนผสมให้เข้ากัน นวดนวดแบบนี้นะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่ประมาณสักหนึ่งช้อนชาก็พอค่ะ ถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ยไม่พอดีกับเนื้อหมูทำให้มันมีรสขมได้นะคะ คือใส่แต่น้อยนะคะ ให้แค่นุ่มนิดนึงก็พอค่ะ ต้องกะปริมาณให้พอดีนะคะ อย่าเยอะเกินไป พอเข้ากันดีแล้วนะคะ จะพักหมูไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเสียบไม้กันค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ ก็เอาถุงใบใหญ่ๆนะคะ ใส่ชามแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็นำหมูแช่ตู้เย็นไว้นะคะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ หมูที่เราพักไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาเสียบไม้กันค่ะ จิมใช้เป็นไม้เบอร์สามคูณเจ็ดค่ะ จริงๆมีเบอร์แปดด้วยนะ แต่ว่าลองเสียบเบอร์แปดแล้วไม้มันค่อนข้างใหญ่นะ แต่จิมคิดว่าเบอร์เจ็ดกำลังพอดีนะคะ เบอร์แปดจะใหญ่ไปหน่อย แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะวิธีเสียบนะคะ เราจะหาเขียงหรือว่าถาดก็ได้ค่ะ ที่มันเรียบๆนะคะ เราจะเสียบสลับกัน ชิ้นแรกจะเป็นมันหมูนะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นเนื้อค่ะ แล้วก็เป็นมันเป็นเนื้อสลับกันนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้นนะคะ ถ้าเนื้อชิ้นใหญ่ก็จะเป็นแค่ สี่ ชิ้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเนื้อชิ้นเล็กก็จะเป็นเนื้อ สองถึงสาม ชิ้นได้ค่ะ มันจะใส่แค่ สอง ชิ้นนะคะ วิธีเสียบนะคะ ก็เสียบเหมือนการเย็บผ้าค่ะ คือสลับไปมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เนื้อ เนื้อจะเสียบง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ สลับแบบนี้ อ่า เห็นไหมว่ามันจะสลับไปมานะคะ นี่แบบนี้ เสร็จแล้วก็จัดให้สวยงาม แบบนี้ ก็จะได้หนึ่งไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็วางไว้ก่อน ทำแบบนี้นะคะ จนเสร็จเลย ตอนแรกจิมใส่ถุงมือนะคะ ทีนี้ไม่ถนัดนะคะ มันค่อนข้างลื่นนะ เพราะว่าหมูมันค่อนข้าง อ่า แน่นนิดนึงนะคะ ก็เลยใช้เป็นมือ ก็ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ค่อยมาเสียบ หมูที่เสียบเสร็จแล้วนะคะ ได้ สี่สิบ ไม้ค่ะ เสียบหมูเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมทอดกันค่ะ ส่วนผสมของการทอดก็มีดังนี้นะคะ จะมีแป้งทอดกรอบค่ะ แป้งข้าวเจ้า จะใช้สองอย่างผสมกันนะคะ มีงาขาวจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้จิมใส่เพื่อให้มันดูน่ากินขึ้นนะคะ มีน้ำเย็นนะคะ ใช้เป็นน้ำผสมน้ำแข็งนะคะ เย็นๆเลยผสมแป้งจะทำให้แป้งกรอบดีนะคะ มีน้ำมันพืชสำหรับใช้ทอด เดี๋ยวเรามาผสมแป้งทอดกรอบกันนะคะ ก็เตรียมชามผสมค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไป ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า เติมน้ำเย็นใส่ลงไป ค่อยๆใส่ทีละนิดนะคะ แล้วก็คนไปค่ะ คนจนเข้ากันดีนะคะ ไม่เห็นแป้งเป็นเม็ดขาวๆแล้ว ให้ได้ลักษณะความข้นของแป้งนะคะ ประมาณสักนมข้นหวานค่ะ ให้ลักษณะเป็นเหนียวๆข้นๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูมาชุบแป้งทอดนะคะ หมูเราก็วางเรียงในถาดแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เอาแป้งนะคะที่เราเนี่ยตักราดลงไปให้ทั่วๆเลย เราชุบในถาดนะคะ เพื่อที่แบบแป้งมันจะได้ไม่หนักเกินไปนะคะ ถ้าชุบในชามหรือว่าในกระมังเนี่ยแป้งมันมีความหนาแน่น เวลาจุ่มหมูยกขึ้นมาจะทำให้เนื้อหมูหลุดได้นะคะ ราดพอทั่วๆแล้วก็โรยงานะคะ แล้วก็พักไว้ก่อน เตรียมกระทะเปิดแก๊สได้เลยค่ะ เทน้ำมันพืชใส่ลงไปค่ะ น้ำมันต้องเยอะๆนะคะ เอาให้ท่วมหมูเลย เวลาทอดเนี่ยสีจะสวยแล้วก็กรอบง่ายค่ะ รอให้น้ำมันร้อนได้ที่ก่อนนะคะ เราจะหมูไปทอดค่ะ ลองเทสดูนะคะ โดยการหยอดแป้งลงไปก็ได้ค่ะ ถ้าแป้งลอยฟูขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนาะ เราก็จะเอาหมูที่เราคลุกแป้งไว้ลงไปทอดเลย หมูที่เราชุบแป้งแล้วก็พักไว้แบบนี้นะคะ บางทีมันแป้งอาจจะไหลลงไปหมดนะคะ บางเกินไปเราก็ราดน้ำแป้งอีกทีนึงได้ค่ะ แต่ก็ไม่ให้หนาจนเกินไปนะคะ ให้บางๆพอ แล้วก็ใส่ลงไปเลยทีละอัน ตอนใส่อย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้แป้งเซตตัวก่อนค่อยคน แล้วก็ใส่ทีละอันนะคะ เดี๋ยวมันจะติดกัน ก่อนทอดก็จัดทรงสักเล็กน้อยนะคะ ให้มันแบบว่าเรียงกันสวยๆเนาะ แล้วก็หย่อนใส่ลงไป อันไหนเซตตัวแล้วเราก็ขยับออกมาหน่อย อันไหนยังไม่เซตตัวอย่าเพิ่งไปจับเขานะคะ ตรงนี้ว่างก็ใส่อีกสองไม้ พอแป้งเริ่มเซตตัวนะคะ เราก็จะกลับด้านค่ะ ทอดจนเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลเลยนะคะ อันไหนสุกแล้วก็ตักขึ้นได้เลย พักไว้บนตะแกรงนะคะ สะเด็ดน้ำมัน หมูเสียบไม้ชุบแป้งทอดก็เสร็จแล้วนะคะ นี่เลยไม้ใหญ่มากเลยค่ะ ดูหน้าจิมได้ <laughs> อันนี้จิมลองทำสองแบบนะคะ แบบชุบแป้งทอดกับแบบที่ไม่ต้องชุบแป้งทอดนะคะ ความต่างกันก็อยู่ที่ความใหญ่ของตัวแป้งที่เราชุบเข้าไปนะคะ มันก็จะดูแบบไม้ใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมต่างกันไหมคะ ระหว่างชุบทอดกับไม่ชุบทอด อืม รสชาติเค็มๆหอมๆนะคะ หวานนิดเดียวค่ะ คือได้กลิ่นตัวรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราใส่ลงไปนะคะ กินเล่นก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นกินกับข้าวเหนียวข้าวสวยก็น่าจะอร่อยค่ะ ลองแบบที่ไม่ชุบแป้งทอดบ้างนะคะ อืม อืม อร่อยเหมือนกันค่ะ อร่อยคนละแบบ อันนี้มันจะได้ความกรอบนะคะ อันนี้จะไม่ได้ความกรอบแต่ว่าได้ความหอมเต็มๆเลยค่ะ คือสูตรนี้นะคะ จิมทำได้ทั้งหมด สี่สิบ ไม้นะคะ ต้นทุนหมูนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท หมูสันนอกโลละหนึ่งร้อยสามสิบ ตัวมันหมูนะคะ โลละหกสิบ จิมใช้ครึ่งโลนะคะ ก็รวมแล้วประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท รวมค่าน้ำมัน ค่าแป้ง ค่าเครื่องปรุงนะคะ ก็ตีไปสัก สองร้อย ค่ะ เท่ากับว่าถ้าเราขายมาละสิบ บาท จะได้กำไร สองร้อย เนาะ อันนี้เราทำแค่ หนึ่งกิโลครึ่งนะคะ ถ้าเราทำเยอะขึ้น ห้าโล สิบ โล กำไรก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ที่ขายด้วยนะ ถ้าขายในห้างหรือว่าขายตรงที่ที่คนพลุกพล่านหน่อยจะขายไม้ละสิบห้าบาทก็ได้นะคะ ขายคู่กับข้าวเหนียวค่ะนี่ค่ะ ไม้ใหญ่แบบเต็มๆเลย อร่อยถูกปากแน่นอนค่ะ ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สำหรับคนที่อยากสนับสนุนจิมนะคะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อหนังสือของจิมได้เลยค่ะ ในหนังสือนะคะก็จะเป็นหนังสือที่รวบรวมสูตรอาหาร หนึ่งร้อย สูตรค่ะ มีทั้งสูตรวิธีทำนะคะ เขียนรายละเอียดชัดเจนมากๆ ที่สำคัญนะคะ ทุกเมนูสามารถสแกนดูคลิปได้ด้วย บอกเลยว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะ คือมีทั้งสูตรนะคะ แล้วก็สแกนดูคลิปได้ ไม่ต้องจดสูตรให้วุ่นวายนะคะ แค่มีหนังสือเล่มเดียวค่ะทำได้ทุกสิ่งอย่าง คนที่ชอบทำอาหารนะคะ หรือว่ารักในการทำอาหารแบบจิม อยากทำอาหารอร่อยง่ายๆแบบจิมนะคะ มีหนังสือเล่มนี้ติดบ้านไว้รับรองว่าทำได้ทุกคนแน่นอนค่ะ เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ครัวพิศพิไลนะคะ หรือว่าที่ Facebook ทักแชทครัวพิศพิไลได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ